พี่คะขอโกโก้เย็น1แก้วค่ะ สวัสดีค่ะ Jamie All Ride With Me นะคะ วันนี้ค่ะก็กลับมาพบกับ Jamie กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ว่า Jamie เนี่ยอยู่ที่ไหนค่ะ เป็นโชว์รูมรถอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะที่นี่ก็คือ B Auto House นั่นเองค่ะ รถที่ Jamie จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยต้องเป็นรถที่พิเศษมากๆแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะและที่นี่นะคะเขาก็ยังมีบริการเครื่องดื่มไว้รับรองลูกค้าด้วยนะคะ ต้องบอกว่าใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ได้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจแบบนี้พร้อมรีวิวรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า และนี่ค่ะก็คือ 911 Turbo S ค่ะ 911 ที่ทุกคนอาจจะเห็นตามท้องถนนเนี่ยอาจจะเป็น Carrera 4S GTS Targa หรือว่า Cabriolet ค่ะ แต่เจ้า Turbo S เนี่ยต้องบอกว่าหายากมากๆบนท้องถนนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ้า Turbo S เนี่ยเขามีความพิเศษอะไรบ้างค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเจ้าตัว Turbo S เนี่ยก็ต้องมีความแตกต่างจากตัวธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิติรถเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างแล้วก็เบรกค่ะ
เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน 6 สูบ 3,700 ซีซี 650 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 800 นิวตันเมตร และอัตราเร่ง0ถึง100 เพียงแค่ 2.7 วินาทีค่ะ
จากข้อมูลเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่าตรงตามนิยามของ Turbo S จริงๆค่ะ ที่เขาบอกว่า Turbo S เนี่ยเป็นรถที่เร็วบนท้องถนนมากๆ ที่เทียบเท่ากับซุปเปอร์คาร์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัว Turbo S กันดีกว่าค่ะ เริ่มจากไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าของตัว Turbo S คันนี้ก็มันเป็น 911 เนาะ ฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะเด่นของ 911 อยู่ละที่ไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นรูปทรงวงรีค่ะ และระบบไฟของคันนี้นะคะก็จะเป็นไฟ PDLS Plus ค่ะ แล้วก็จะมี LED Matrix System มาให้ด้วยค่ะและด้านหน้านะคะเขาก็จะมีช่องดักลมขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตหน้าค่ะที่เขามีเขียนคำว่า Turbo S เลยค่ะ ก็ทุกคนที่ขับผ่านเนี่ยก็ต้องรู้แน่นอนค่ะว่าคันนี้เนี่ยก็คือ Turbo S ค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็คือรถคันนี้เป็นสีดำซึ่งมันทำให้รถเนี่ยดูเท่แล้วก็ดุมากๆนะคะ ซึ่งสีคันนี้ค่ะเขาเรียกว่าสี Jet Black นั่นเองค่ะ และล้อของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อ Forged ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยมีขนาด 20 นิ้วนะคะ ด้านหลังมีขนาด 21 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ Center Lock นะคะ แล้วก็จานเบรกเซรามิก แล้วก็ยังมีคาลิปเปอร์เบรกสีเหลืองที่ตัดกับสีดำของรถได้ดีมากๆเลยค่ะ และอย่างที่ Jamie พูดไปภายในต้นคลิปนะคะว่าเจ้า Turbo S เนี่ยเขามีแบบมิติที่มากกว่าเจ้า 911 ธรรมดาค่ะ นั่นก็คือโป่งล้อนั่นเองที่มันทำให้รถเนี่ยดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านท้ายมีความอ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็ยังมีช่องดักลมด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ Jamie ก็ได้มาอยู่ด้านท้ายของเจ้า Turbo S แล้วนะคะ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดของคันนี้เลยนะคะ ก็คือสปอยเลอร์ของเขาค่ะ มีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยเขาก็จะติดไว้กับรถนะคะ แล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยเขาจะเปิดออกมาค่ะเลเวลแรกก็คือระดับแรกเนาะ เมื่อเราทำความเร็วถึง 120 เนี่ยเขาก็จะเปิดมา 1 ระดับค่ะ และเมื่อเราทำความเร็วถึง 190 เขาก็จะเปิดมาแบบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ก็ตามลักษณะของ 911 เลยที่เขาจะเป็นไฟคาดแล้วนะคะ และท่อคันนี้นะคะ ครั้งแรกที่ Jamie เห็นเนี่ยต้องบอกว่าแปลกตามากๆ ถึงเขาจะเป็นท่อคู่นะคะ แต่ว่าเขามีลักษณะเป็นทรงเหลี่ยมค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าท่อคู่ที่เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยเขาสำหรับ Turbo S ค่ะ ตอนนี้นะคะ Jamie ก็ได้มาอยู่ภายในของเจ้า Turbo S แล้วนะคะ ต้องบอกว่าภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่าพื้นฐานของ 911 เลย เพราะว่า Turbo S เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์มากกว่านะคะ ก็ข้างในเลยก็จะไม่ได้มีระบบอะไรมากค่ะ เหมือน 911 ปกติเลย พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift แล้วก็มี Sport Chrono นะคะ แล้วก็เบาะของคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเบาะพิเศษนะคะ เขามีสแตมป์ค่ะ เป็นลาย Turbo S ตรงรุ่นเลยค่ะ แล้วก็จอตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจอ Entertain ค่ะ ก็สามารถดู Navigation Media Phone หรือว่าจะเป็นปรับฟังก์ชันต่างๆของเครื่องยนต์ได้ค่ะ แล้วก็แดชบอร์ดนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็จะมีลายคาร์บอน stitching ก็เป็นสีดำจริงๆ overall ของคันนี้เนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลย ซึ่งมันทำให้รถเนี่ยดูแบบดุแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ และเบาะของคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเบาะ Adaptive ค่ะ ปรับได้ 18 ทิศทางแบบ automatic ค่ะ ตอนนี้ Jamie ก็มีกุญแจของเจ้า Turbo S ของคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทรถกันค่ะว่า Turbo S เนี่ยมีเสียงความแตกต่างของท่อเนี่ยแตกต่างจากเจ้า 911 ธรรมดายังไงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ 911 Turbo S คันนี้นะคะ ค่าตัวของเจ้า Turbo S คันนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ 23 ล้าน9แสนบาทค่ะสำหรับใครที่สนใจ Turbo S คันนี้เนี่ย B Auto House เนี่ยมีพร้อมส่งถึง 2 คันค่ะ นั่นก็คือคันนี้นะคะสี Jet Black แล้วก็อีกคันหนึ่งสี Ruby Star นั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อทาง B Auto House ได้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Jamie ขอขอบคุณ B Auto House ที่ให้โอกาส Jamie ได้มารีวิว Porsche 911 Turbo S ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Jamie ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ